อ่ะ โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ใน map เหมือนเดิมนะครับ map ที่ น่าจะทำให้เราหัวร้อนที่สุดแหละ เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราเล่นผ่านมันจะเป็นยังไง ใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับลิงก์ map นี้นะครับ ไปก่อนอื่นเราก็ไปกันเลยดูดิว่าเรา คลิปนี้เราจะไปได้ถึงไหนนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนๆก็ ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับแล้วก็อ้าว แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆตอนนี้เราต้องรอมันก่อนเพราะมันคูลดาวน์ เนี่ยแล้วดูพวกแม่งทำ อ้าวไอ้เหี้ย เปิดไม่สวยอุ้ย กระเด็นโคตรไกลเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปดูที่มันได้แล้วเนี่ยอย่ามาแย่งกูอย่ามาแย่งกู ไปก็ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอา จอด แรงระเบิดแม่งก็โอ้โหโคตรแรง นะดูมึงทำอะไรกันวะเนี่ย มันก็ไม่ระเบิดซะด้วย ระเบิดดิเฮ้ย มันจะระเบิด อ้าวรอบนี้ทำไมไม่ได้สีแบบเดิมวะ เอาแล้วข้างหน้าอีกโอ้ย เหี้ยต่อย ไปไกลก่อน โอเคเรียบร้อยไป เราต้องค่อยๆไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วมึงจะเจาะทำไมวะ อ๋อเน็ตมึงไม่ดีว่างั้น ข้างล่างมันก็มา ข้างบนมันก็ช้า เราต้องค่อยๆไปนะ ดูดิรอบนี้จะไปได้ถึงไหน เอ้ามีคนล่วงไปแบบเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหแรงระเบิดโอ้โห แรงระเบิดโคตรแรง ไปครับอุ้ยมันไปนู่นแล้วนี่ว่า เฮ้ยมันโดนตำรวจไล่แล้ว ดูดิเราจะไปได้ถึงไหน โอ้ยไปไป ตำรวจมาแล้ว เราก็เร็วเกินไม่ได้นะเดี๋ยวล่วง โอ้เบรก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  เกือบตาย เราน่าจะต้อง มันไปถึงนู่นแล้วเราต้องรอให้มันมาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะชน น่ะมันวนมาแล้วมันวนมาแล้ว เราต้องรอมันให้มันมาก่อน มันมาแล้วมันมาแล้ว แล้วเราให้มันไปก่อนเนาะ อ้าว <laughs> อะไรของมันวะน่ะ ใส่นึกว่าตรงมั้ง คว่ำไปเลย ไปต่อไปตาของเรา เราก็ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป โอเครอบนี้เหมือนจะดีอยู่ ไปได้ไกลอยู่รอบนี้ไปได้ไกล ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป โอเคครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยไปครับไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆไปอย่ารีบเราใจร้อนดูดิรอบนี้เราต้องไปให้ ไกลกว่าเดิมนะ เบรกก่อนเบรกก่อน สลับสวิตช์ก่อนโอเคเกือบลืม โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว เฮียเฮียเบรกก่อนเบรกก่อนทันไหม ฟูฟูเกือบไม่ทัน นิดเดียวนิดเดียวเกือบไม่ทัน แล้วให้มันไปไกลก่อนด้านหลังเข้ามา โอเคโอเคทันทันไปไป ไปเลยครับยาวๆ ขึ้นเนินไปดูดิ โอเคถึงจะขึ้นมาได้ ไปไหนตรงไปได้ปะตรงไปดีกว่า เฮียลางเป็นแล้วเนี่ย โอ้ เชี่ย เกือบล่วง แล้วจะไปไงอะทีเนี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เราจะไปไงอะทุกคนทีเนี้ย เราจะไปได้อยู่แล้วมั้ง อ้าว มันไปไม่ได้ โอ้โห เฮียดีดกูมานี่เลย ไม่เป็นไรนะ เขาตายแล้ว เดี๋ยวเราเอาคันเล็กๆไปดีกว่า คันใหญ่มันน่าจะเล่นยาก มารอบนี้เราขี่แบบมุมมองนี้ แม่งเลยหมั่นไส้ มีใครกระโดดขึ้นมา เชี่ย เจอคนเกรียนเนี่ย โห แล้วดูมันทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยเหี้ย เด้งโคตรสูง โอเค นี่ถือว่าเคลียร์ได้อยู่ ไง โล่งเลย ใครไประเบิดอะไรตรงนั้นมันอะ อย่ากวนกู เฮ้ย กูจะขึ้นแล้วกระโดดอีก เออ เอาใหม่ก็ได้ ไปครับ ไป ยิงแม่งหมั่นไส้ ไปครับ ไป ค่อยๆไป ดูดิ รอบนี้จะไปได้ถึงไหน ในรอบนี้เปลี่ยนมุมมองขี่ โอ้ แล้วคันข้างหน้าอย่างช้า ไปแล้วค่อยๆไปให้มันไปไกลๆก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่นะ มันไปไกลแล้ว เรียบร้อยร่วงนะขี่เร็วดีนัก ร่วงงานไปเลย หรือไม่ร่วงครับทุกนะ โอเคเคลียร์ไปก่อน แล้วมันไม่หายสักที เราก็ไม่กล้าไปมันบั๊กอย่างเงี้ยกลัวมันจะระเบิด โอเคหายแล้วไปไปเอ้ยใครนั้นจะโดนชนแล้วน่ะ เรียบร้อยรีบเกินเรียบร้อยเลย รู้สึกตอนนี้มันก็เหมือนจะมาหาเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบไป ตำรวจมาแล้วตำรวจ ทีรอบนี้จะไปได้แค่ไหนเฮ้ยนี่ยังไม่หายเลย โชว์เทพได้แบบถอยหลังไปเลยได้ปะ อ้าวเฮ้ยได้เหรอทุกคน นี่เดี๋ยวเราลองขี่ถอยหลังดูนะ ดูที่มันจะเป็นยังไงขี่แบบถอยหลัง เนี่ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เป็นไงขึ้นได้หรือเปล่าลองมาดูกัน แต่มันได้แค่ทีละ16มันช้านิดหน่อย ขึ้นไม่ได้ เรียบร้อย ไปครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าครับ ดูดีว่ารอบหน้าจะไปไกลได้แค่ไหนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย